สวัสดีครับฟูจิครับเป็นห่วงสุภาพสตรีเป็นกันเยอะมากเลยครับนั่นคือโรคมะเร็งเต้านมครับเนื่องจากอะไรถ้าเรารู้เราจะได้ป้องกันได้เป็นห่วงเพราะเรามีแม่ของเราญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงต้องแชร์ให้เขาได้เห็นกันนะครับจะได้เตรียมตัวกันได้ครับไปดูกันดูกัน
นี่คือเต้านมครับ คนส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นมะเร็งจากท่อน้ำนมครับ จากข้อมูลสถาบันมะเร็งโคกุริสึกังเกงกิวเซ็นเตอร์ ในช่วงชีวิตผู้หญิงในจำนวน เก้า คนจะเป็นมะเร็งเต้านม หนึ่ง คน
คำถามคนอายุเท่าไหร่เริ่มเป็นมะเร็งเต้านมครับคำตอบคือคนวัยสามสิบเริ่มเป็นนะครับเดี๋ยวไปดูผลวิจัยกันครับเดี๋ยวนี้อายุน้อยเป็นง่ายขึ้นครับ
นี่คือจำนวนกราฟของคนที่เริ่มเป็นนะครับ จากข้อมูลนะครับเริ่มมาเป็นตอนวัย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ดูจำนวนคนครับย้อนกลับมาดูด้านนี้ครับนี่ครับประมาณสองล้านถึงสองล้านห้าแสนคนครับ
ทราบไหมครับว่าถ้าคุณรู้ก่อนคุณจะมีโอกาสรักษาแล้วหายสูงมากเลยครับดังนั้นควรจะไปตรวจร่างกายก่อนนะครับ
ดูสิครับว่าในปี สองพันสิบเก้า ผู้หญิงญี่ปุ่นไปตรวจมะเร็งแค่ สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ขนาดประเทศญี่ปุ่นยังมีการไปตรวจแค่ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแล้วคนที่ประเทศไทยจะมีการไปตรวจน้อยหรือมากกว่าญี่ปุ่นครับสาเหตุของการที่ไม่ไปตรวจคืออะไรครับ
นี่คือหน้าอกเวลาตรวจต้องใช้เครื่องเนี่ยบีบแบบนี้ครับช่วงที่บีบเนี่ยจะเจ็บมากเลยครับเออแบบนี้จะเจ็บมากเลยครับ
จึงทำให้ผู้หญิงไม่ค่อยอยากจะไปตรวจโดยเฉพาะต้องถอดเสื้อครับ
จะมีการบีบแล้วก็ต้องเอ็กซเรย์ในช่วงระหว่างที่บีบและต้องถอดเสื้อจึงไม่ค่อยมีคนอยากไป
ปัจจุบันนี้มีเครื่องพิเศษในการตรวจโดยไม่ต้องถอดเสื้อและไม่ต้องมีการบีบนมด้วยครับ
ใส่เสื้อและแค่ก้มตัวลงแบบนี้ครับปื๊ดใส่เครื่องปิดหูรบกวนเสียง
ใช้เวลาแค่สิบห้านาทีเท่านั้นครับ
เครื่องก็จะเลื่อนไปข้างในเครื่องนี้เรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ
ขอร้องเลยครับขอให้คุณไปตรวจก่อนที่จะมีอาการนะครับเพราะถ้ามีอาการแล้วจะแก้ไขไม่ทันครับผมมีคนรู้จักที่เขามีอาการขึ้นมาแล้วไปรักษาค่ารักษาแพงด้วยแล้วก็เสียใจมากๆเลยที่จะต้องจากไปก่อนวัยกำหนดครับคนรักของเราเราไม่อยากให้เขาจากไปครับฝากแชร์ให้เขาเตือนสติให้คนรู้จักคนรักของเราให้ไปตรวจนะครับและอย่าลืมกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่ากินของทอดเยอะและอย่ากินของที่แปรรูปเยอะนะครับขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงสวยๆและอายุยืนนะครับ